สีดำเข้ามาใหม่นะคะ ประวัติศูนย์ทุกระยะเลย คันนี้เป็น ALTIS หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเจ็ด รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ สภาพเดิมๆสวยๆ ราคาค่าตัวถูกๆ ผ่อนสบายๆด้วยนะคะ ใครหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดคันนี้เลยนะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือก รับชมให้จบคลิปนะคะ ลูกค้ารับรองว่าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถ ALTIS สวยๆหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกัน คันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์เช่นเคยนะคะ เข้าเช็คศูนย์เนี่ยทุกระยะเลยนะ แท็กนัดหมายจากศูนย์โตโยต้ามีติดอยู่ด้านในนะคะลูกค้าใครที่หารถไปใช้งานอยู่ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ คันนี้นะคะเป็นตัว ALTIS หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาค่าตัวเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันสี่ร้อย บาท รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ รีบทัก รีบโทร รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ได้เป็นรถสีดำด้วยนะคะ สีหายากนะคะ ลูกค้า ในสต็อกตอนนี้นะคะ ALTIS สีดำเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะ มีคันนี้หลุดเข้ามานะคะ และได้เป็นเครื่องยนต์ พันแปดร้อย ด้วย ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ ออกได้ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยาก เรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรหน้าจอเลย เดี๋ยวนัดพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะคะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลยนะ หกกไก่ชช้าง สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ เป็นโฉมไม่ได้เช้นนะคะ ลูกค้าสีดำเงาเงาสวยๆแบบนี้เลยนะ การันตีโครงสร้างเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนนะ เช็คข้อมูล เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะ ถ้าตรวจสอบเจอนะคะ ว่ารถของเราเนี่ยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ เพชรยนต์รับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะ ใครสนใจนะคะ ห้ามพลาดเลย รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์นะคะ ได้รถสวยคุณภาพเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะคะ ในส่วนของไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector โคมใสๆสวยๆมาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะ สันเหลี่ยมโคมตรงโป่งซุ้มล้อนะคะ หรือว่าด้านข้างตัวรถตรงฝากระโปรงนะคะ เส้นเหลี่ยมสันโคมเนี่ยมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะลูกค้า ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ อย่างที่บอกสีดำนานๆจะมีหลุดเข้ามานะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลาง ยางขอบ สิบหก นิ้วนะคะ คันนี้ได้เป็นยางปี สองพั พันยี่สิบสาม ด้วยนะคะ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ส่วนช่วงล่างของรถเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานหัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเองนะ รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวติดมาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ กุญแจสำรองมีมาให้ครบ สอง ดอกเลย มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียม เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติสเลยนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้ว สภาพพร้อมใช้เลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ด้วยนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ภายในเนี่ยคุมโทนสีดำเลยนะลูกค้า พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้นะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเล่นเสียงเนี่ยเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี นะคะ เสียบได้ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ สี่ ระดับเกียร์ออโต้นะคะ ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน โลนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิม ประวัติศูนย์ทุกระยะนะคะ พวกแท็กนัดหมายจากศูนย์โตโยต้าลูกค้านี่มีติดเป็นปึ้งเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ตัวเบาะนะคะคันนี้ หนึ่งจุดแปด จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ สเปคเดิมโรงงาน เบาะผ้าเนี่ยก็ระบายอากาศได้ดีนะคะ ลูกค้าเบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถ ไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนนะคะ ลูกค้าสภาพพร้อมใช้เดิมๆสวยๆเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยบอดี้กว้างๆนั่งสบายเลยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ แล้วก็มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้สองรูนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ สปอร์ตเม็ดอาร์ตนี่ลูกค้าเดิมๆจากโรงงานมีเห็นชัดเจน ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ ได้เรทดอกเบี้ยพิเศษด้วยผ่อนเริ่มต้น หกพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเอง ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าอันติสเนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์เลยนะ แล้วก็เครื่องยนต์ของรถอันติสนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะทั้งอึดทั้งถึกและทนมากๆนะคะ ลูกค้าอะไรหาง่ายค่า maintenance ถูกลูกค้าเอาไปใช้งานอีกยาวๆแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะในส่วนของไฟท้ายของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ โคมไฟเดิมจากโรงงานไม่มีแตกไม่มีร้าวไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ หกกไก่ชช้าง สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด อี ปี สิบเจ็ด นะคะ สาม แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย เท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดนะ หรือเงินเดือน หมื่นห้าพัน ก็ออกคนเดียวได้นะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลย มาดูกันต่อบอดี้ด้านหลังนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยเปิดได้ สอง วิธีนะคะสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด เนี่ยคือเปิดได้จากด้านในหรือว่าเปิดจากกุญแจรีโมทได้เลยนะคะคันนี้จะเป็นกุญแจรีโมทแบบไขอยู่นะลูกค้าตัว หนึ่งจุดแปด เนี่ยจะได้เป็นกุญแจไขนะคะ แต่ถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี เนี่ยจะได้เป็น push start เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าใครอยากได้เป็นแบบ push start นะคะ ตัว หนึ่งจุดหก จี เนี่ยเรามีให้เลือกเป็นเกือบ ห้าสิบ คันเลยนะลูกค้ามีให้เลือกเยอะมากนะคะ แต่ตัว หนึ่งจุดแปด อี เนี่ยคือมีเข้ามาไม่กี่คันนะ แล้วก็คันนี้พิเศษตรงที่ว่าได้เป็นสีดำด้วยนะคะ ใครที่ตามหาอยู่ห้ามพลาดเลย ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างๆเลยบรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลย มีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้า ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงาน ยี่ห้อไทโคอิโตะโลโก้ชัดเจน ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนเลย แล้วก็หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเขยับเขยื้อนเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ตัวคานด้านในตรงๆนะคะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะ ลูกค้า ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลย ซีลเดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่นะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกิน รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะ โครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆนะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนใครสนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ รีบทักรีบโทร รีบติดต่อมาหานัดได้นะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อเลยนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้นะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ เรทดอกเบี้ยพิเศษนะ เริ่มต้นเพียง สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปี สิบเจ็ด เรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้น หกพันสี่ร้อย เท่านั้นนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจน เลขเครื่องเลขหางตรง รถปี สิบเจ็ด ตรงปี เช็คประวัติเช็คข้อมูลศูนย์โตโยต้าได้นะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีไขไม่มีเขยับเขยื้อนเลยนะ บอดี้ภายในนะคะ สวยๆ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนเลย สภาพพร้อมใช้เลยนะคะ สภาพพร้อมใช้เลยนะ ใครสนใจใครถูกใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลย ภาษีนะคะ หมดอีกทีพฤษภาปี หกแปด นะ ยังใช้ได้อยู่อีกหลายเดือนนะคะ ลูกค้ากุญแจสำรองก็มีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวพรบทางร้านดูแลให้ด้วยมีวารันตีหลังการขายให้ แล้วก็ช่วยเหลือฉุกเฉินอีกหนึ่งปีนะ บอกเลยว่าซื้อรถกับเพชรยนต์ได้รถสวยถูกใจไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เครื่องยนต์เบนซินขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้เลยนะ เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ รุ่นนี้อึดถึกและทนมากๆนะคะ อะไหล่หาง่าย ค่า maintenance ถูกด้วยนะคะ แล้วก็ศูนย์ โตโยต้าเนี่ยรองรับอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้ม เครื่องไม่มีสั่นไม่มีสะท้านนะคะ คานด้านหน้าหม้อน้ำเนี่ยตรงๆเลยลูกค้าไม่มีรอยคดรอยงอรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ พวก mark แต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนเลย สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ มีติดอยู่ครบนะคะ หรือว่าคานหน้ารถด้านในนะคะ ลูกค้า ตัวคานด้านในนะ part อะไหล่มีเห็นชัดเจนเลยนะคะ คานตรงๆเช่นกันนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อหรือว่ารอยบุบรอยยุบรอยชนนะ การันตีโครงสร้างเลยนะคะ โครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคัน เครื่องยนต์เดิมๆนะ ลูกค้าเปิดฝาครอบเครื่องให้ดูเลยนะคะ อ่ะ นี่เห็นไหมเอ่ย ซีลเดิมจากโรงงานพวกอ่ารหัสบาร์โค้ดต่างๆเนี่ยคือเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้านี่ สภาพเดิมๆหัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ซีลหน้าห้องเครื่องนะคะ สีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดิมๆจากโรงงานแล้วก็เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ หัวน็อตตรงแก้มด้านใน สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเม็ดอาร์ตด้านในมีเห็นเด่นชัดเลยนะคะ การันตีเลยนะโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคัน ลูกค้าได้ไปนะคะ คุ้มค่าแน่นอนเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ หัวน็อตนะคะ ตรงแก้มด้านในอีกหนึ่งฝั่งนะนี่ สีเดียวกับตัวรถเช่นกันไม่มีขยับเขยื้อนหัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะคะ เม็ดอาร์ตฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนนะ หรือว่าตาปั๊มตรงฝากระโปรงนะคะนี่ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานด้วยนะลูกค้ารับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย รีบทัก รีบโทร รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อของนัทนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ แนะนำคันนี้นะ ALTIS หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ราคาค่าตัวเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสี่ร้อย นะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดก็ออกได้เรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัทด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัทต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ